ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
สวัสดีครับผม
ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านครับหมายน้ำผึ้งป่าพร้อมด้วยพันชัยสาวห้านะครับ วันนี้ก็ออกตามล่าหาความหวานคือเก่าครับมาเจอครับหนึ่งลังแต่ว่ามันแปลกๆไงไม่ชอบกลนะครับ ลังผึ้งลังนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับลัง ซูมให้ดูนะครับนั่นนะ ทางหัวน้ำหวานมันแปลกๆเลยครับ <laughs> เหมือนจะโดนตัดไปแล้วแต่ว่าร้อยนานแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็จะขึ้นดูรังนี่เผื่อดู น้ำที่เผื่อจะทำใหม่นะครับ ครับลังมาก็สวยๆอยู่นะครับ ต้นมะค่านะครับดื่มหน่อยนึง อ่ะโอเคครับเราไปลุ้นกันด้านบนครับว่าจะได้อะไร ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังแล้ว รังก็พอได้อยู่ครับ น้ำหวานก็มีนะครับนะ น้ำหวานก็ได้อยู่นี่ นิดหน่อย นี่ น้ำหวานรัง ค่อนข้างจะเก๋หน่อยนึงแหละแต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ หวานก็พอได้อยู่ ต้นมะค่าครับลื่นๆแป๊บนึงครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้ชม ได้มุมนี้แล้วครับนะ มุมนี้เอง ถ่ายกล้องหลังเธอมันก็ไม่มีที่กิ่งไปนะครับต้องไปยืนด้านหลัง แป๊บนึง ขอกิ่งค้อนก่อน โอ้เกสรแน่นตึก ในรังเกสรแน่นตึกเลย
ที่แดงๆนะ วิ่งเลยรูแดงๆที่เกสรน่ะ
เกสรเหยียนกำลัง มองเห็นกันหวานแล้ว หวานมันจะนัดครับ หวานก็พอได้ครับ นิดน้อยๆผลเกสร พึ่งตอด โอ้เชือกหนุ่งยิก ขอลังสักเล็กหน่อยก็แล้วกัน เอาลืมเอาเกสรมา ไปครับโอเคครับเรียบร้อยด้วยดีนะครับก็ต้องขอล้างดานะครับเพราะว่าก็ขายได้น้ำหวานก็ไม่ได้นิดหน่อยนะครับได้พอนิดหน่อย รังมันก็ขายได้ก็ต้องเป็นต้องเอานะครับเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่าว่ากันครับโอเคครับผมไปลงต้นไม้หาดูรังอื่นอีก ครับผมมาต่อกันรังที่สองครับรังนี้ เอาออกให้โรงเรียนนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะต่อเด็กน้อยกันเลยโทรตามให้มาเอาออกให้นะครับ รังเดี๋ยวจะพาไปดูรังผึ้งว่าใหญ่ขนาดไหนแบบไหน
มันโค้งไปนู่นประมาณ
นี่ครับรังผึ้ง ก็รังใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ต้นไทรนะครับต้นไทรต้นโพนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นแบบไหน น้ำจะดีไหม นี่ครับรังสวยๆเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปชมด้านบนครับ ครับขึ้นมาได้ครึ่งต้นแล้วนี่ หวานเป้งๆครับด้านนี้ ครับรังผึ้ง ครึ่งต้นแล้วนะ พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นโต๊ะ ถึงรังแล้วครับ โอ้รังแดงโล่ครับเป็นน้ำหวาน ยังด้านเห็นด้านนุ่นเปิดขาวๆอยู่นะครับนะ ยังไม่ยังไม่แน่ชัด เดี๋ยวขอขึ้นอีกแป๊บหนึ่งครับขึ้นอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูครับรัง นี่ครับรังผึ้งไม่รู้เห็นชัดไหม นะครับ ชัดไหมเอ่ย กล้องตะแคงหรือเปล่าเนาะ ผมเช็คกล้องก่อนนะครับ กล้องแป๊บนึงครับ ชัดไหมโอเค เขาบอกว่าผึ้งอยู่ตั้งแต่เดือนห้านะครับ แป๊บหนึ่งหน่อยแป๊บนึงครับ หน่อยแป๊บนึงครับเจ๊ครับ โอ้ตากิ่งนี้ ก็ทำก็ไม่ได้ยายพูด น้ำมีอยู่ ทิศตาเป็นบางบอน เดี๋ยวเคี้ยวกิ่งก่อนนั่งไม่ได้ อ่ะ เด็ดตรงกล้องนะไม่รู้เป็นไงครับนะ โอเค นั่งตามตูดอีก โอ้เกสรเต็มรังเลย โอ้ตามตูด เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้บังหรือเปล่า กล้องตั้งใกล้ๆกันหน่อยนะครับนะ ผมดึงออกไปแล้ว โอ้ ไม่เท่ากันเว้ย มันหวานเริ่มพอแล้วแหละ นี่ไม่เยอะดอก จากนั้นถึงรั หวานครับก้อนยังใหญ่แต่ว่าฟอหมดครับ หวงหวง หวานฟอหมดเลย เดี๋ยวกลับลำก่อน ไม่ถนัด หวานฟอนะครับนะ เฮ้ย
ก็เลยหลัก
หวานมันแย่ผลลังดา ทั้งเกสรทั้งน้ำหวานผลกันเลย มีน้ำด้วยนี่ โอ้นี่ก็พอ เหลือนิดๆหน่อยๆ
บอส เข้าไปโผล่ ปัด แต่มามองด้าน ซ้ายนี่นะ
มองไม่เห็นเลย
เราเรามามองด้านซ้ายนี่นะ
เที่ยง มันนั่ง นั่งไปทางนี้ไม่ได้ต่อกำ ไปโอเคเรียบร้อยด้วยดีครับน้ำพอ ก็ได้อยู่นิดนิดหน่อยนะครับนะถึงอยู่นานแล้วล้างก็แก่ต้องเอาออกหมดนะครับนะ ให้ย้ายหนีเดี๋ยวจะกวนเด็กนักเรียนนะครับมันอยู่ในโรงเรียนอ่ะโอเคครับผมสุดท้ายให้พี่น้องโชคดีครับมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผมจากผมหมายน้ำผึ้งป่าแล้วก็พันชัยเท้าห้าอยู่ข้างล่างนะครับสวัสดีครับผม